ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วง Feel Good นั่นเอ
ใช่ครับผม
ง ซึ่งเราสองคนนะคะต้องพามาทานของอร่อยอร่อยอย่างแน่นอนอ่าอาหารค่ะของอร่อยนั่นแหละก็อาหารนั่นแหละ
อาหารครับ
<laughs> โอเค ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ร้านอาหารชุมชนจีนยูนนานค่ะ นี่นะคะเนี่ยที่วางอยู่ข้างหน้าเราเป็นอาหารสไตล์จีนยูนนานทั้งหมดเลย เป็นเมนู signature ที่อยากมานำเหนออร่อยอร่อยงั้นเดี๋ยวเรามาแนะนำเมนูกันเลยดีกว่าไหมคะอาเฉิน
เริ่มเลย
เริ่มเลยเดี๋ยวแม่นางจะบอกนะคะ อันแรกเลยเป็นขาหมูและหมั่นโถแบบนึ่งแล้วก็แบบทอด ขาหมูเนี่ยเขาบอกว่าทานกับแบบนึ่งอร่อย
ครับผม
อ่าแล้วต่อมาก็จะเป็นไก่ดำตุ๋นยาจีน แล้วต่อมาก็จะเป็นหมูพันปี แล้วก็ข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็นยำสาวน้อยยูนนานเออยำตัวเนี้ยทานคู่กับหมั่นโถทอด ของอร่อยอยู่ข้างหน้าแล้ว จะรอช้าอยู่ใยอาเฉินลงมือค่ะสิพี่ <laughs> เออเออเออแล้วเป็นไงบ้างพี่โอ๊ตหลังจากที่พาไปเที่ยวมาแล้วสองทริปกับ M Check เราเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
ครับผม ผมชอบชอบการไปทริปอะไรแบบนี้อยู่แล้วซึ่งแบบเรามีเพื่อนด้วยก็ยิ่งสนุก
อืม เออว่าแต่ว่าพอเรามานั่งบรรยากาศอย่างเงี้ยพี่โอ๊ตเนาะบรรยากาศอย่างนี้ อาหารแบบนี้
อือฮึ
เออมีเพลงจีนแบบนี้
อืม
ใบนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า
ครับผม
Hero
ฮีโร่เล่าถึงยุคที่แผ่นดินจีนได้ถูกแบ่งออกเป็นเจ็ดแคว้น คือ ฉิน เจ้า ฮั่น เว่ย หยาน ชู และฉี เป็นเวลาหลายปีที่แคว้นต่างๆ ได้ต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่ง เพื่อแข่งแย่งอำนาจ ส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากต้องล้มตายและทนทุกข์ทรมานนานนับทศวรรษ ในบรรดาแคว้นทั้งเจ็ด แคว้นฉินแข็งแกร่งที่สุด ด้วยแสนยานุภาพของพลธนู ฉินอ๋อง ปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะครอบครองแผ่นดินทั้งหมด เพื่อขึ้นครองเป็นฮ่องเต้องค์แรก พระองค์จึงตกเป็นเป้าสังหารของอีกทั้งหกแคว้น และในบรรดามือสังหารทั้งหลายจะมีใครที่น่าสะพรึงกลัวเท่ากับสามจอมยุทธ กระบี่หัก หิมะเหิน และฟ้าเวิ้ง ผู้ใดก็ตามที่สามารถเอาชนะยอดฝีมือทั้งสามได้ ฉินอ๋องจะพระราชทานยศศักดิ์ ทรัพย์สินเงินทองกองเท่าภูเขา และได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าเฝ้า แต่การเอาชนะจอมยุทธนั้นเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง กว่าสิบปีไม่มีใครทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ จนวันหนึ่ง ไร้นาม นายอำเภอผู้มีทีท่าน่าสงสัยมาขอเข้าเฝ้าพร้อมหลักฐาน ซึ่งเป็นอาวุธประจำกายของมือสังหารทั้งสาม ฉินอ๋องจะเชื่อในสิ่งที่ไร้นามเล่าหรือไม่ และเรื่องราวจะมีอะไรพลิกผันไปกว่าที่เราคาดถึง ภาพยนตร์จีนกำลังภายในที่ออกฉายเมื่อปี สองพันสอง ที่ประทับใจคอหนังจนมาถึงวันนี้
และแน่นอนว่าการดูหนังที่ดีให้สนุกต้องมีแอปพลิเคชันเสริมดีๆด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
แอปพลิเคชันตัวนี้เหมาะสำหรับการใช้งานดูหนังฟังเพลงโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน OPlayer เป็นโปรแกรมที่สามารถรองรับไฟล์หนังและเพลงได้หลากหลายนามสกุล สามารถเล่นไฟล์หนังทุกประเภท จากปกติดูได้แค่ไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ หรือไม่ก็ต้องทำการแปลงไฟล์ซะก่อน แต่เพียงเราติดตั้งแอปพลิเคชันลงในเครื่อง ก็จะช่วยให้เราไม่ต้องแปลงไฟล์ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู เอ็ม วี เอ วี ไอ เอ็ม เค วี อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็ม วี บี เอ็กซ์ วี ไอ บี เอ็กซ์ วี ไอ ดี เอ็ม พี โฟร์ เอ็ม โอ วี ทรี จี พี เอ็ม พี จี และ ดี เอ ที ส่วนไฟล์เสียงก็รองรับได้ทั้ง เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ อาร์ เอ็ม เอ เอ ซี โอ จี จี เอ พี อี และ เอฟ แอล เอ ซี ถือเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันเพื่อดูหนังและฟังเพลงที่ควรมีติดเครื่องไว้เลยล่ะค่ะ แอปพลิเคชันตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้งใน iPhone iPod Touch และ iPad ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS สี่จุดสาม ขึ้นไป สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store ในราคา สองจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดสิบเก้า บาทไทยค่ะ
อิ่มยัง
มากครับ
อย่าเพิ่งอิ่มเดี๋ยวพาไปอีกอยู่
ไปไหนฮะ
<laughs> ก็คือช่วง Feel Good ของเรายังหมดเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวไบร์ทจะพาไปตะลุยเมืองปายต่อไปที่ถนนคนเดินไปหาอะไรอร่อ๋ยอร่อยกินกัน
อือฮึ อ อ กินอีกแล้วเหรอ
กินดิ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องขอขอบคุณร้านอาหารชุมชนจีนยูนนานก่อนเลยขอบพระคุณค่ะสำหรับอาหารจีนอร่อยอร่อยที่อยู่ข้างหน้าเรานี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ
อือฮึ
ที่อยากจะมาชิมอาหารจีนแบบนี้แวะมาเลยนะคะ ที่อำเภอปายอยู่ที่ชุมชนจีนยูนนาน หมู่บ้านจนชนจีนยูนนาน โอเค แวะมาเลยรายละเอียดอยู่ข้างล่างนี้แล้วติดตามได้ โอเคนะคะ และทีนี้เราสองคนต้องขอตัว ไปกันแล้ว ค่ะและตอนนี้นะคะพวกเราสี่คนนะคะก็มาอยู่ที่ถนนคนเดินเมืองปายแล้วเย้ ก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนที่เราไปกินอาหารสไตล์จีนยูนานจำได้เปล่าบอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะมาทำมาที่เนี่ยเพราะว่ามีของกินแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของเมืองปลาย
เยี่ยมครับ
ของที่ระลึก เพราะฉะนั้นจะรอช้าอยู่ใหญ่จะรอใหญ่อยู่ช้ากลับหันหลังนายทหารกลับหลังหันไปเฮ้
ถนนคนเดินปาย ตั้งอยู่ในตำบลเวียงใต้ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเมืองแห่งขุนเขาแห่งนี้ จุดเริ่มต้นของถนนคนเดินปาย เริ่มจากชาวเขาและชาวบ้านในอำเภอปาย นำสินค้าพื้นเมืองของที่ระลึกมาขายให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ จากแผงสินค้าเล็กๆ นำมาสู่การจับจองพื้นที่ขายของกันมากขึ้น จนทำให้เกิดเป็นถนนคนเดินปายในปัจจุบัน ถนนคนเดินปายเปิดบริการทุกวันในช่วงหน้าหนาว ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ และวันศุกร์ถึงวันเสาร์ ในช่วงหน้าร้อนและหน้าฝน โดยจะเริ่มตั้งร้านขายของตั้งแต่ช่วงหัวค่ำจนไปถึงประมาณเที่ยงคืน ราคาสินค้าก็มีตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักพันเลยล่ะค่ะ
และตอนนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายเพราะว่าหมดเวลาชิลของเราแล้วค่ะ M Check ของเราหมดเวลาชิลที่ปายแล้ว แต่ทริปหน้าไปไหนยังไม่บอกโอเค แล้วทริปนี้เป็นยังไงบ้างคะทั้งสองทริปที่สองวันที่เราไปทำมาเนี่ยเออ
สุดมันมากนะ
มา
ขอบอกเลยนะฮะว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากครับผมไม่ว่าจะเป็นการกินการเที่ยวมิตรภาพใหม่ๆ
อืม
ทุกคนที่ไปไม่ว่าจะสัตว์เลี้ยงทุกตัวนะฮะ
อืม อ่า
perfect
สัตว์เลี้ยง
ขอบอกเลยเพราะว่าอยากให้มาเองครับผมไม่เชื่อติดตามพวกเราในรายการ
อ่า
M Check นะครับผมรับประกันว่ามันแน่นอนครับผม
สำหรับแฟนๆรายการ M Check นะคะ สามารถติดตามรายการได้ทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ทางช่อง M Channel หรือว่าช่องทางอื่นนะคะ ข้างล่างนี้เลย และที่ขาดไม่ได้อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวนะคะ แฟนเพจของเราก็อยู่ข้างล่างนี้เหมือนกันอ่าแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย ที่พักดีๆนะคะ เราต้องขอขอบคุณบ้านกุงแกงเดอะปาย
อืม
แล้วก็ เอ ที วี Rock Must Camp นะคะ ที่เราได้ขับ เอ วี เอ ที วี ขึ้นดอยกัน เออ วันนี้หมดเวลาของเราสี่คนแล้วพบกันใหม่คราวหน้า M Check ไม่อินไม่ฟินไม่เช็ค
M Check ไม่อินไม่ฟินไม่เช็ค
ลงมาเร็วๆ
นี่เห็นไปช้อปปิ้งอย่างเดียวเลย
อ่ะเอาก็ชอบช็อปอะลงมาก่อน
ไม่
ลงลงมาลงเออไป
ไอ้เรื่องพวกเนี้ย คือแบบมันใช้พวกแบบหยิกยิงไง
ไปไปซื้อ
ไปเฟิร์น คู่เลย เป็นว่ะ
มาเซิงกันหลายๆเด้อค่ะเด้อ